เดี๋ยวเราจะตามไปไหม
เตรียมพร้อมกันทุกคน ฮะ
เราจะตามไปไหม
เราทำยูทูบเบอร์หลายเดือน
ไปสิ
ต้อง
แล้วเนาะ
รถพร้อม
ไปนะรถพร้อมนะ
ไม่ได้เกี่ยวอันนี้แค่ 2 วัน
บอกลุงแล้ว
โอเคเยี่ยม
เองต้องเข้าใจ
เดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน
น้องเอ็มไปไหม
ลุงขับลุงขับ
ยังไม่สัมภาษณ์ตอนนี้
เดี๋ยวไปไหมคะ
ไป
ไปจ้ะไป
ไม่ได้ลืมอะไรเลยเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
FC อันยูทูบเบอร์เขา
ย่าหนิงก็จะไปนะคะ
โอเคได้ละค่ะทีมที่จะไปพร้อม
ย่าหนิงก็จะตาม
ทำให้
ลุงนะคะ
ไปเหมือนเดิมไปกับ
ยายแล้วแล้วเขาก็แนะนำยายมันไม่
รถพร้อม
เขาเขาไปไหนก็ต้องไปกับเขาเขาเตรียมตัวจะไป
เกี่ยว ถ้ายายทำผิดเมื่อก่อน ที่
แล้วก็
ศาล
ไปด้วยเด้อ
มี
ย่าหนิงก็จะไปกับเขาค่ะ
ไปเข้าไปเดี๋ยว สัญญาณจะหลุดหน่อยนิดนึงนะครับ
เขาไปไหนก็ต้องไปละค่ะรอบนี้
เอาลุงพลออกก่อน
ได้ยินหรือเปล่า
เตรียมตัวอยู่
ถ้าคุณไม่ได้ยินคุณ
รถมีใช่ไหมไปรถใครเอ่ย
ไม่ใช่ไม่มีครับคือเราจะประจำการเราข้อตกลงเราคือประจำการอยู่ที่
ถ้ามีรถขอไปด้วยนะ
บ้านลุงพลอย่างเดียวเนาะ
มันเป็นคนทำให้เอง
จ้ะ
ไม่ที่ขึ้นเขาอะมีข่าวว่ามียูทูบเบอร์แอบขึ้นเขา
มันเป็นคนทำให้ยายก็ดูอยู่แต่ยายไม่เอ่ยชื่อแต่ทีนี้เขาโทร
เราไม่ได้ขึ้นไง
ยัง
มา
ไม่มีใครไปนะ
เขาไม่ยอมรับขนาด
เราก็อยู่ครบกันทุกคนข้างล่าง
ยายผิดยังยายยังยอม
ก็ไม่เข่าออกไป
ข่าวออกไปตอนที่เขา
ยูทูบเบอร์เตรียมตัว
บอกยาย ยายไปชู
รอ จะไปศาลกับ
ไม่เอ่ยได้ไงเขาโทรหายาย
ลุงแล้วค่ะ
ใช่ครับผมคุณโอ๊ตถูกต้องเลย
นี่ค่ะใครก็รอเตรียมตัวจะไป
ก็ตอนนี้อยู่แถวนี้
ก็หนูนาบอกว่าอันนี้ไม่
กำลัง เดี๋ยวสัญญาณจะหลุดหน่อยนะครับนิดหน่อย
เตรียมตัวจะไปกัน ตอนแรกเตรียมตัวจะขึ้นเขาแต่ไม่ได้ขึ้นเขาเปลี่ยนไปเป็นศาลมุกดาหารค่ะ
เป็นไร บอกว่าอันค่อยนะ ไม่ได้ทำนะแม่
ลุงก็เข้าไปเตรียมตัวอยู่ข้างในบ้าน
แต่ไปศาลมุกดาหารเราถ่ายได้แค่ข้างนอกนะเราไม่เข้า
วันนั้นนะเจ้าทำให้ค่อยว่าแม่เปิดแบบนี้ไม่ได้เปิดแบบนี้นะได้เงินเยอะ
ใช่เพราะว่า อาจจะไปยื่นเอกสารกันเอง
แล้วทำป่ะล่ะเปิดแบบนั้นได้เงินเยอะทำหรือไม่ทำ
ใช่ไหมเข้า
โอ้ยก็จริงนั่นแหละก็เขาทำ
ไม่ใช่ไปศาลมั้งไม่ใช่ไปอัยการบอก
ผมติดตาม
เมื่อก่อน
ไปศาลเลยบอก
ไปก็ ไม่ได้มีอะไรแต่เราไปเป็นทีมลุงพล
ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้อันกัปตันทำให้แล้ว
เออไปนั่งเฉยๆโอ้ยศาลมุกดาหารนะค่อย
เพราะไม่มี
เรียบร้อย
เธอมีอันนี้ไหม
ไปดู <laughs> เพราะว่าเขตเรามันอยู่พื้นที่นี้
ไอ้ที่เกาะกับรถอะ
เขตเรามันอยู่พื้นที่
มีหรือยัง
ก็จริง
ป่าสงวนมันได้ไปอยู่ตลอดประจำเลยค่ะ
ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ไม่มีตังค์
พอดียายก็บอกว่าวันนั้นนะ
อ่า
ไม่มีตังค์
มี
พาญาติไปญาติก็มีเรื่องคดีก็พาญาติไป
เราไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับวัน
แล้วก็ไปตัวเองก็ไปมันก็มีเรื่องมีราวแล้วนะคะเพราะเราอยู่ในเขตนี้
ก็เท่ากับเขายอมรับ
เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ไปศาล
อ๋อครับผม
ช่วงหลังๆนั้น ย่าหนิงไปเดือนละครั้งเลยช่วงหลังๆที่ก่อน
ยังไงน้องมาแล้ว
เขาก็ว่า
กระจกบอก เอ๊ะมันมีกระจกช่างแต่งหน้าอยู่นะ เข้าไปไว้ใส่
โอ้ย
ก็เขาโทรมาเมื่อคืนนี้เด้
อ้าวป้าจำลองพูดอะไรดิ
แน่ไม่แน่ก็พิสูจน์กันเอง ยายก็พิสูจน์แล้วยายไม่พูดยายก็ขอแถลงแค่นี้ก็จบ ถ้าพูดมากก็มากเรื่อง
ใช่ครับเป็นไส้ทานได้แล้ว
นี่คือยายจำลองแถลงการไม่รู้แถลงอะไรแถลงก็จบ
หักแยงแบ่งปันจวด จวด กระดงปังแปง ถ่ายสิ
โอ้ยน้ำพริกอะไรเยอะแยะเขาบอกว่าหนูจะทำเพื่ออะไร
ตามสคริปต์สิ
ทำเพื่ออะไรก็รู้ย่อมรู้อยู่แก่ใจไม่ต้องมาพูดว่า
ใช่เขาดูดอย่างเดียวสวัสดีครับผม
ไม่ต้องมาแก้ตัวยายก็บอก
โอ้ย
อ่า
ข้างนอก
<laughs> ก็ เตรียมตัวแล้วลุงก็เตรียมตัวอยู่เนาะ
อ๋อ ครับผมครับผมต้นไก่
เตรียมตัวลุงกับทนายนี่ก็คือทนาย เตรียมตัวออกมา เตรียมตัวที่จะไปศาลแล้วค่ะ นี่ก็คือท่านทนายเดินมานี่คือทนายตั้ม
ดูตีหนึ่งแล้วเมื่อคืน
ขอบคุณจาก มนโอมเลยนะ ไปเร็วๆไปเร็วๆไปสิไปขึ้นรถเร็วๆไปสิไปเด้อ
กำลังจะเตรียมตัวกันค่ะ ช่วงนี้เตรียมตัวกัน
ขึ้นรถได้ รถขึ้นไหมได้รถไปไหมเรา
ยายนิงเราไปไหม
กลัวไม่มีรถไป
ไป
ไปอยู่บ่
ไปคันเลย
กระเป๋าเงินก็ยังไม่เอาอยู่รถไปเอากระเป๋าเงินก่อนขึ้นรถคันไหนล่ะขึ้นรถคันไหนล่ะ
แล้วไม่ได้รถไปอยู่บ่เขาไปไปน่ะ
งั้นเราเตรียมก่อนนี้ค่ะย่าหนิงไปหาเอากระเป๋าตังก่อนนะคะจะมาหารถนะคะย่าหนิงจะไปศาลกับลุงนะคะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ